เรามาดูช่างตั้มประกอบเครื่อง
128 128
สุดไหนครับเป็นช่าง สุดไหน
16 สูบเป็ด
สูบเป็ด เจ้า
เห็นไป
เดี๋ยวจะใส่จานไฟ แล้วก็ชุดหัวก็เสร็จแล้ว
เสร็จไหมวันนี้
เห็นไป
เสร็จป่ะเสร็จไหมจ๊ะวันนี้
เสร็จที่บทถ่ายคลิป
รับปากไว้ตั้งแต่ตี 5แล้ว
บอถ่ายคลิปอ่ะ
มึงเคยโทรไปขอ
ไม่ใช่จ้ะ
อะไรที่ไม่เสร็จหรอ
ฮะ อะไรนะพี่
เรียนเหรอ
พี่เรา
ไอ้เบ้งจำได้ว่ามึงเคยโทรไปขอเจอใคร
ใช่ ใหญ่แล้ว
บอกผมให้มารอตี 5มารอตั้งแต่6 โมงแล้ว
ฮะนี่เลย
ตอนขอกูได้ยิน
ไอ้นั่นมาก็ได้เจอ
โอ้ยวันนี้
โอ
อยู่สองคนเราตอนนั้นเนาะ
้
ระวังหลัง
ไอ้
ไปท้ายไหน
ไอ้มาส่งนะ
ขอสักคลิปก่อนนี่ยังไม่ได้ถ่ายอะไรเลย
ไม่เสร็จสักทีเนี่ยทอดได้ทอดไรเลยนางปู
ไอ้ แบงค์ซื้อโซดามาทำนี่
ฮะ
ขอบเสร็จขอบไม้อีก
แบงค์กับ
นี่
คนเรานั่ง
เบียร์ช้าเนาะที่เราซื้อไปตอนแรก
เมาค้างลืม
ที่เราออกไปข้างนอกอ่ะ
โยนไอ้เหี้ยไม่โยนขวดทิ้งอะสมรง
อะไรนางปูแล้วดินคุกอยู่ไหนดิโอ้โหคอแห้งแล้วไม่รุ่น
โอ้โห
ก็ตำสองน้ำติดเลยเนาะ
ตำสองน้ำครับ
อะไรมีหาอะไร
แบงค์เลิฟกลุ่ม
พังไม่ว่าเซน่าไม่ได้
ทำไมว่าประกอบไม่ถูก
เสียอื่น
BY ช่างตั้ม พังไม่ว่าเซน่าไม่ได้
พังไม่ได้
พังไม่ว่า
เฮ้ยทำแดดเสร็จเลิกขับ PCX เลย
ไปพี่
ทำไมวะ
4 โมง 5 โมงก่อน
มีเหตุผลไหม
ให้มันคุ้มหน่อยไงเสียตังค์แล้ว
เสียตังค์แล้ว
อันนี้เป็นเสื้อทองไหม
เธอขาวเธอสวย
เป็นเสื้อทอง
แต่เธอไม่ควรได้ไง
วัยรุ่นเสื้อทอง
นี่ซื้อ
ซื้อมา1,500หรอ หนึ่งที่มันกี่บาท
รีวิวรถนั้นหน่อยดิ
ฮะ
รถนั้นซื้อมา1,500
ไม่จะรีวิวช่างตั้มนี่แหละ
ล้านหนึ่ง
ต้องใส่หน่อยๆเนาะ
ดูนะครับผมก็ไม่ตัดนะครับโอ้โห
ครับ อะไร
ขับไปบ้าง
ลืมอยู่ไหม
อยู่ที่รีวิวเอาไป
เอ๊ะแล้วตำรวจไหม
เอาให้แกแป๊บเฮ้ยโทรศัพท์ใครอ่ะมีคนโทรมา
แน่นเลย
ว่าอะไรต้องเปลี่ยนหรอกใช่ไหม พี่บอกนะ
ซีน
ไม่ต้องทำบ้า
แน่นไม่ดี
อันนี้เขาเรียกว่าซีนอะไรซีนข้างคอก
กินจานไฟ
เออซีนจานไฟ
บังโคลน
แต่กับบังโคลน
ให้มาอยู่ที่แก
มองไม่เห็น
ไอ้ไปไหนวะ
ติดเนี้ย
ร้อย
ทำรอยใหญ่เลยเดี๋ยว
เอาวันเข้าดาว
ให้ 57 ก่อนทำ
5 ทุ่ม ออกไปแล้ว
ทำมาใหญ่แล้วก็เสริมฝาขึ้นมาอีกมันตื่น
ไม่ไม่มีหมดใครมีบุหรี่สีเขียวบ้าง
มีแต่สีแดง
อิด
จวดเพื่อนจวด
การแน่นแล้วนะครับ
ไม่ต้องหรอก
ตัวโอ้ย
มีไหมสีเขียว
ฮะ
ทำแบบที่เราทำดีกว่า
สีเขียว
แน่นเหรอแน่นไหม
นี่สีเขียวมีแต่สีขาวอ่ะ
แน่น
ยิ่งทำยิ่งเยอะ
อินไปทำมันอยากเก็บตัวไหม
แกก็อยากให้ทำกันแหละของแกได้
จริงอ่ะจริงๆอ่ะ
ถ้า 57อะให้ทำเลย
ต้องประกอบมันก็เกาะ
57อะ เพราะว่า ไอ้ลูกจะทำวาวพี่มาใหญ่ชิบหายลูกเล็กนิดเดียว แม่งลูกจะขาดหมดแล้วแม่งไม่ทนทำมั่วซั่ว
ใส่
ต้องถอดด้วยวะ
ยังไม่ใส่ใหม่ป่ะ
ก็ลูกมันจะต้องทำวาวให้พี่โคตรใหญ่
ต้องใส่กาวป่ะ
แม่งจะพังเลย
ใส่เลย
ไม่ต้องใส่กาวใส่ได้ไหมเนาะ
เดี๋ยวน้ำดัน
รถประกอบไม่เคยทนแม่งประกอบแม่งทนเลย
เออ ไม่รู้อะไรเลยเนี่ย
ชอบให้เล่น
ซื้อไปเกณฑ์มาใหม่ไม่ใส่
ทำทดลองทดลองทดลอง
อันนี้มีโอลิงไหมใส่เนี่ย ฮะ
ไอ้คนอื่นไม่มาทดลอง
โอลีไหนไม่มี
เนี่ยข้างในฝาเนี่ย
ไอ้คนแม่งขี้เกียจหาเลย
ไม่มีหรอก ไม่สมีหรอก
ทดลองก่อนนี้ จะบอกว่า
ทำไม่ได้ลองดูเลย
นี่เหรอไฟเหรอ
ไฟเจอ พังยน
มีทำไหม
มันต้องโจ ฮะพี่ทำ ฮะ
ไม่รู้ผมเป็นสูตร
สูตรแบบไหนดิ
ก็ต้องเจาะในนี่แหละ
สูตรใดนี่ คิดว่าจะใส่แบบนี้เลยไงไม่ต้องเจาะ
ไม่ต้องเจาะในนี่เลยเคาะเอา
โล
เก้าเก้าเก้า
จะได้ไอ้
ไม่รู้อะไรบอกฮะ
มาบ้านไหมเนี่ย
รู้
เนี่ย เคย
ต่อได้มาเนี่ยต่อได้มาเนี่ย
มาบ้านไหมเนี่ย
มาได้วันอาทิตย์
ฮะ
เออแค่นี้แหละ
ไม่ต้องกดเลย ต้องจบให้หรอ รู้เนี่ยของรู้เนี่ย
เจาะก็ได้
ไม่ต้องเจาะไม่ต้องเจาะ
มันก็ตัวอันนี้อากาศนี่เหรอนี่ไง
ไหน
ตัวไล่นี่ไง
มีเสื้อนั่นเหรอเสื้อมาดู
รูนี่ไง
รู้อะไร
เจาะเลยเนาะ เฮ้ยไม่เจาะตั้ม
รอบหน้าซื้อรถแม็กมา
เจาะเรานี่
ไหน
ไม่มีเฮียอะไรเลย
ได้ทำ
เจาะตรงไหน
ใช่ป่ะ
ที่บนน้ำหรือเปล่า
มานี่ดูใจเนี่ย
เอาแล้วครับ
ลองโจที่ไหนผมยังไม่ต้องโจ
60% แล้วครับผม
เฮ้ยยังไม่ถึงเลยพี่
ที่ไหนยังไม่ต้องโจเลย
กาวแน่นเกิน
ต้องรันอินไหมกะ
อะไรไหมไม่ได้ควานลูกไหม มันก็ตัดเฉยๆเลยให้มันเข้าเครื่องก่อน
ให้มัน ล้อมก่อนนะ ให้มันสีดไปก่อน
เดี๋ยวลองเอารูปซีดีมาใส่ดิ
โอ้พี่ <laughs> เยียบจะนะ <coughs>
ตัวไหนเกี่ยวมีนะ
ตอนนี้ช่างตั้มก็ มึนงงแล้วครับถอดไม่ออกครับ
ไปยกพวกมาอีก
ฮะ
ยกพวกมานั่งดูพี่ให้หมดเลยอ่ะ
ไอ้เอาเกียร์ไหน
เออ
เขินไหมเขินไหม
เขินแหละไม่เสียตัวนี้หรอก
คือว่าอะไรถ่ายคลิปติดหรอ
เอาเลยเอานี่
นี่แค่ถ่ายก็ไม่ได้เนอะ
ลูกปืนกันนะเร็ว กรอบจนหมดแล้วเนี่ย
กูไปข้างอยู่นี่
ขัดลูกคนหนึ่งที่นี่เป็นรอยเนี่ยเป็นไรเนี่ย
ใส่สปริงวาล์วด้วย
ตั้งมาร์กด้วยจ้ะ
พี่แล้วมันต้องไล่เม็ดเบอร์อะไรนี่ ฮะพี่ตั้ม มันต้องไล่เม็ดเบอร์อะไร
เม็ดอะไรวะ
สั่งมาเลยมันเป็นชุดของมันแล้วก็มาไล่ต่ออีก
ของอันนี้นะ PCX PCX
เม็ดเด็ดอะเม็ดเด็ดละ
PCX เองไง
ไม่นี่แดดน่ะจะไล่เม็ดเนี่ย มันต้องไล่ยังไง ฮะพี่ตั้ม
มีเม็ดตรงไหนวะ
เออนั่นแหละงงอยู่นะตามไล่เม็ดไปวะ
ย้อนเข้าไปแล้ว
แต่พี่เซ็กผมจะไล่สเตอร์เบอร์อะไรครับ
ไอ้ยอดลูกปืนน่ะ ในเครื่องตอนขี่อ่ะน่าไล่เม็ดของจริงเลย
อ๋อ
ใช้ดิ พังหมด
รับเรื่อง
อยากทำมา
เอามาทำลูกเอามาทำลูกเลย
มาดูช่างตั้มจะใส่นะ
รับงานเยอะ ไทยก็ทำเอง
เดี๋ยว
ไทยซิ่งเหรอ แล้วจะดูแล้วเหรอ
เอามาทำลูกใหม่
เอาเปลี่ยนไฟเอามาเปลี่ยนไฟเข้าไปข้างในเห็นเหรอ
เอาไปเอาข้างนอก
3 ปีแล้วอ่ะ
นี่คว้า
ไปทำเครื่องดำเสือเอาเหรอ
อันนี้มาทำอะไร
ไม่ดับดิ
อันนี้อะไรสองทีป่ะ
ครูจะส่งใหม่เหรอ
ในปั๊มสองทีอยู่ตรงไหนพี่
เอามาจะส่งใหม่
มาถอดออกแล้วเหรอ
เอาไปนู่นไปโรงเรียนนี่ไปที่4-5 คน
เขาเองผสมเอาไม่ใช่หรอ
เอาอ๋ออุดแล้วนะ
หมดแล้ว
จะส่งไหนเนาะ
ผสมอย่างเดียว
ต้องผสม แล้วถ้าอุดอย่างนี้แล้วถ้าเราอยากใส่คืนได้ไหม
ได้เราก็ถอดเหรียญบาทนี่ออก
อ๋อ อันนี้มันเหรียญบาทเหรอ เฮ้ย
พูดยังไงก็ได้
เหรียญบาทเอาเหรียญบาทมาอุด
ให้แต่อยู่
ตอนนี้ในหลวงคุ้มครอง
เรียบร้อย
คลิปสลักอยู่ไหนวะ
ต้อง ไม่ได้มาง่ายๆ
คลิปสลักอยู่ไหน โอ้ยหายหมดแล้วเนี่ย
โอ้ ทำไงหายอ่ะ
ต้องกดทำไมใช่ไหม
คลิปสลักลูกมันเลยนี่อยู่ไหนวะ ทำไงหายไปทางโน้น
บอกแล้วอย่าถ่ายคลิป
ฮะ อยู่ในห้างเนี่ย ก็ลงไป
มีไหม
ไม่มีเลย
ใช่ไหม
นี่ ใหญ่
โอเค
โอเคครับ
มีการไว้หรือเปล่า
นี่กิบสลักหาย ติดอยู่กับแม่เหล็กหรือเปล่าพี่
ไรโน่ ไปพร้อมกัน ไปพร้อมกัน
ยินทำอะไร
ไปเลย
นี่ก็เด็ดเรานะครับ
ไปพร้อมกัน
ไปไหนไปพร้อมกัน
ลำดวน
โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันครับ
ฮะ เดี๋ยว
ไอเดีย